ขอโทษนี่เบาสุดแล้วนะ
นั่นเบา แขนกุนปึดเลย
<laughs> มือพี่หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าสองขีดเอา
ดูมือฉัน
มือหน้าสองขีดศูนย์จุดสองเนี่ย
เดี๋ยวดูมือฉันกับมือแก
นิ้วก้อยไปเท่ากันแล้ว
<laughs> ดูมือฉันกับมือแกก่อนเอส
อืม
เล็กนิดเดียว
อืม
แล้วพี่ตบแรงตรงไหน
แขนลอยอ่ะ
<laughs>
เอาจนว่าแขนลอยเนี่ย
อาจจะตบตอนเผลอได้แต่คนนั้นพี่ว่าจะพีวิ่งขาทับตายมั้ง
ยัง ก็ว่ายน้ำปกตินั่นแหละแค่ว่ายแบบลอยเฉย
คนบ้าอะไรจะว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ๆเช็คระดับน้ำอืม
ดูกว้างใหญ่นะทะเล เหมือนความคิดพี่ โรงเรียนก็เหมือนสระว่ายน้ำเล็ก
ทำไมครับ
ๆเออก็มันแค่สวนในแบบขอบขอบเองอะ
ล่ะ
แต่พอเรามาออกอยู่ข้างนอกออกอยู่สังคมแม่งกว้างใหญ่ มันไม่มีวันสิ้นสุด
ไพศาล
สำหรับความคิดพี่นะโรงเรียนมันก็
เขาเอาอันนั้นมาขูดหรือไงวะเนี่ย จะทำแบบญี่ปุ่นไม่ได้นะเฟย
เขาอาจจะเหงาก็ได้ พี่รู้สึกว่าถ้าเดินไม่ดีอะ กลิ้งลงไปเลยนั่น
อาจจะยังยัง
นี่รอยเท้าคุณด้วย
อือฮึ ยังเดินไม่มาถึงเลย ส่วนถ้ามึงจะเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาขนาดนี้มา สภาพ
ฉันจะกระโดดลงเลย
อ๋อ
อู้ ดูคลื่นแรงจัดอะ
อือฮึ
ไม่กล้าลงเล่นเหมือนเดิมเลย
ใช่นะนั่งอยู่แถวๆเนี้ยไอ้ตรงที่ขึ้นมา
ก็โดนพัดเลย ถ้าไม่ทำไมเขาต้องเอาออกเลยอะหรือทำให้มันสวยงาม ตอนเอาออกตอนเอาเอาไว้เนี่ยมันดูลูกตาลสำหรับพี่แต่พอเอาออกมาก็
อืม
สร้างตาอ๋อเขาลุกขึ้นแล้ว
แม่งตอนที่เห็นแรกๆรู้ไหมอะไร
นู่นเขาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง ไม่เชื่อ
รู้ไหมตอนแรกๆอะไร นึกว่าไอ้นั่นไอ้มาจากรามเกียรติ์นั่นน่ะ เห็นเขานึกว่ามันจากมารามเกียรติ์
เฮ้ยอะไรอะ นั่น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 
หอยป่ะ
นั่นสีดำอ่ะไปแล้ว
อย่าลงไปนะแต่กางเกงขา
นู่น มันมาแล้ว
กางเกงขายาว
นั่นนั่น
เห็นแล้ว
แล้วมันก็
หอยมั้งนะ
มันลงไปแล้วมันก็กลับมา ฉันอยากจะลงไปเจ็บจังเลย
ขึ้นใหญ่ เรากางเกงขาสั้นส่วนเขาอะกางเกงขายาว
โอ้เออมันก็ลงเล่นได้แหละอย่าลงลึกแล้วกัน
ได้แต่แต่มันหนัก
ดูดิผู้หญิงมันเก่งขัดเลยอ่ะ
น้ำตื้นแค่นั้นแหละ
นี่แกอาจจะ ว่าแต่เขาเขาตื้นขนาดนั้น
ถ้าตื้นขนาดนี้กูไม่ต้องกลัวกระจมน้ำแล้วมั้งเนี่ย
นี่แกสูง เอาคอยดูตอนแกขึ้นมา ถ้ามันสูง
ร้อยเจ็ดสิบมั้งนะ
ใช่ใช่อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบ ผู้รักการถ่ายรูปเขาขึ้นไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
อืมเขาเรียน
คือแบบเดินมาเป็นคู่ชิบหายเลยนู่นก็ผู้หญิงชายนี่ก็ผู้หญิงชายนี่ก็ผู้หญิงชาย
โอ้โรแมนติกเหรอ
ดูไม่ติดตรงไหนนี่พี่น้องกัน ถ้ามันเป็นไอ้นั่นนะสะพานสะพานที่แบบไปหาไอ้ตีตีนั่นน่ะไอ้ ที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์น่ะถ้าเป็นจริงนะกูบอกเลยนั่นสินั่นจะเป็นเศษซาก
ใช่ไม่ใช่ นี่อาจจะจริง
อืม
เอ๊ะน่าคิดเหมือนกันนะ เอ้าสีดำฉันหายไปแล้วอ่ะ
ลงน้ำไปแล้ว
ไม่นะน้อง
อืมเซนเดียวก็ไม่ให้กู ไอ้เหี้ย อ่าเปลี่ยนจนได้ ไม่น่าห้าวเลยกู
ไม่ควรอย่าใกล้นะมันไม่หัวสู้หัวสู้
ตอนแรกนึกว่ายังไม่ถึงไงไม่อยากแป๊บเรียบร้อย แบบ
รองเท้าที่มันเปียกแล้วมันเปียกแบบไอ้นี่
อยากน้ำเหรอ ก็ไม่สูงมากกว่าเท่าไหร่นะก็แค่ร้อยเจ็ดสิบไม่งั้นก็ร้อยหกแปด เซนเดียวก็เอา
ยังความน้องยังหลงอยู่ จูจิยังไม่ถึง
กลัวนี่กลัวน้ำทะเลขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยสวยนะ
ไหนไหนไหน
อุ้ย
อือฮึ
ทะเลชอบสร้างสรรค์
สร้างสรรค์
ไปกลับรถ
สภาพตอนเล่นน้ำเหยียบอีกเอ๊ะอะไรเต็มตีนนะหยิบออกมาอันเดิม
มันอาจจะอ่านข่าวก็ได้มึงจับกูมาแล้วมึงเสี่ยงทิ้งอะไรประมาณนี้
อืม ก้อนหินเนี่ยพัดขึ้นมาเอาไง
โอเค
ได้เหรอ
ได้
เราอะใส่แต่กางเกงขาสั้นมาเก็บหน่อย
อืม ได้ปะน่าสนใจ
ใส่กางเกงขายาวมา ไม่ เออโดนกู ก็แต่ถังขยะนะ
อืม ที่รู้ๆคือซ้ายเข้าตรงนี้
มีแต่หินไม่มีทราย
ทั้งขยะ
เดี๋ยวเดินหาเปียก
น่าถือ ถือ อ๋อคนละครึ่ง
สว่าง
คนละครึ่ง
โคตรคนละครึ่ง ตอนตีนก็หาเปียกน้ำมาจ้า
แม่ที่ไม่มาแล้วไม่มันรูอะไรอ่ะรูปู
ไหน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 
เนี่ย
เอาปูมาทอดหน่อยดิ
นี่มันเป็นรูอะไร
น่าจะปูแหละ
คนบ้าหาอะไรจะมาขุด แล้วช่วยโลกแล้วเก็บขยะเลยนั่นนี้ทำขยะสีเน้นน่ะ
อ๋อ
แค่เดินแค่นี้ก็เหนื่อย
เปล่านะ มันเป็นเนินทรายอ่ะ
ลองเข้าไปขับเล่นกัน
ว้าวรู้สึกยังขับไม่เป็นเลย
โอ้ยมันเหมือนมอไซค์แหละถ้าไม่มีเกียร์อยู่ที่เดิมที่เก่าที่เธอเกือบเหยียบ เยอะ โคตร ว้าว ไม่ โอ้
อิสมิติ อะไร
เหนื่อย
กางเกงขากางเกงยีนขายาวยังลำบากกว่านี้เลย มึงรัดปุ๊บกู
ระวังรถ
ไป
เดินไปเดินมาเขาคงจะคิดว่าเราเป็น แบบนั้น นี่ที่อย่างนั้น
ใช่เหรอ
ไอ้ฝั่งนู้นก็มี
ไอสัตว์ เอ ที วี น่าขับชิบหายเลยแต่กูขับไม่เป็น
ฝั่งนู้นก็มี
เออ
แต่ เราไม่ได้มีเรา คุณใส่ไม่ใช่มั้ย อะไรเนี่ย
อย่าให้กูเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นนะมึง
เรียกให้พี่ปะ
ฮะ
เรียกให้พี่จะได้ลงได้นาน
อ่ะ
รอเลยที่เสียแล้ว เข้าทางนี้
พอเข้าออกอยู่ทางนี้แหละ
แล้วมันจะสลับมันจะเข้าทำไม เกี่ยว
นี่ไงเอา อันนั้นเข้า
เออพี่ออกทางเข้า พี่เข้าทางออก
ผมก็ ออกออกทางเข้าเข้าทางออก
อยากเล่นบอกเลย
เฮ้ยต่างคนสภาพ
เอาจริงๆนะ
เปิดประตู
ไม่จะโตเท่าไหร่แล้วพอเจอน้ำมันก็คิดถึงวัยเด็กเหมือนเดิม
เปิด
นั่นแหละคือความทรงจำที่ดีสำหรับพวกเรา
ส่วนถึงเวลาเนี่ยเขาจะว่ากูไหมเนี่ยแม่งมาเดินกับผู้หญิง
ไม่ว่าหรอกมันเสียดีแล้ว
หึ
เสียดีแต่กันจ้ะ เขาแย่งอะไรกันอ่ะ น้องสาว อย่ามากัดกูแล้วกันนะ
กูพูดเดียวกันกับพวกมึงอย่ามากัดพวกกู กูโดนหมากัดประมาณห้าหกทีจนว่านั่นแหละ
พี่ลงกัดแค่ครั้งเดียวแล้วพี่ก็ไม่ อันนี้หมายเลย
เบ้อ
นี่อาจจะติดหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ
อย่าไปช่วยนะอย่ากลัวมันกัด เพราะเราก็ไม่รู้จักมันด้วย
อืม ใครเอามาเจอแล้ววะ
มันไม่รู้เรื่องนะ มันวิ่งหนีไปเพื่อไปเห่าอยู่ตรงนู้น เพื่อ
ไม่มาสังเกตการณ์เขาเรียกกันไง ผู้ใดเดินมา อืมซื้อของอะไรเรียบร้อยเลยนี่มันก็เดินมาแล้ว
พวกเราเดินมาทำไมโอ้
อืม เดี๋ยวสะดุดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
<laughs> ซุ่มซ่ามจังเลยเราอะ
บอกแล้วเป็นคนพูดสั้น ก็ว่าอยู่ก็มาโดนแท้
อืม
มันยังไม่เลิกกัดกันอีกเลย
อืมมันไม่ได้กัดกันมันติดสายนั่นบางอย่างมันอันนั้น แต่ลงพี่ลากกูไปเปลี่ยนน้ำมันไงวะขนฟูเชียว
ไม่ค่ะ ถ้ามันเปียกน้ำมันไม่ตายเลยนะ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ยากที่เรา
แต่คนอื่นเขาไปเริ่มไปซื้อของมาแล้ว แต่ถามว่ากูอยากใช้ห่วงยางไหมคำตอบเลยโน
พร้อม ไม่เราจะไม่ชอบเล่นหนังยางชูชีพฉันก็ไม่อยากใส่เพราะว่ามันหักคอฉัน
ส่วนกูอะต้องใส่ครับ ทำไมครับเพราะกูรอตัวยังไม่ค่อยเก่ง
พี่เราจะให้เก่งนะแต่พี่ไม่ซีเรียสพี่ใส่นะพี่อึดอัด แต่ก็โดนบังคับใส่อยู่ดี
อืม
แม่ตีมันไม่มาดูแกลงทะเบียนอยู่วะ
มันรอพ่อเอกมั้ง
หรืออาจจะ รอประธาน
อืม
ประธานแกยังไม่มา
ประธานให้กล่าวโอวาท สวัสดีเอ่อผู้ร่วมงานก็ด้วยนะครับก็
วันนี้ผมมาสายนิดหน่อย
วันนี้ <laughs> ไอ้สาการบอกกู
ต้องขออภัยที่ผมมาช้านะครับ ทุกคนก็รับประทานอาหารรอกันได้เลย
ประมาณนั้น
มั้ง นี่พระอาทิตย์หรือดวงจันทร์
เนี่ย ใครที่แค่ แค่มีบางทีเห็น
สลิงคู่ สลิงเดี่ยว แล้วก็สลิงแฝดเลย
เอาจริงๆนะถ้า
จำยันสลิงอ่ะ
จำได้ทุกอย่างเราอะ
ใช่
ส่วนในชีวิตกูการบ้านไม่เคยจำ
เราไม่ ใช่ เป็นคนแย่เลยเป็นคนแย่